สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง ชาวไทย นะครับรวมไปถึงพี่น้องฟังทาง ประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนำ นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้พี่น้อง เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมื้อนี้ที่พามาเบิงพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งซึ่ง หายากพี่น้องบ่ค่อยมี ในเขตบ้านหมอยาฮากไม้นี่ว่ามันหายากคักอยู่ นะครับ เพิ่นเอิ้นว่า สมุนไพรกระแจะพะนะพี่น้อง ภาษา อีสานบ้านหมอยาฮากไม้เอิ้นต้นตุมจัง นะครับ ภาษายาเอิ้นต้นกระแจะ นะครับพี่น้อง ทางเขตอื่นเพิ่นเอิ้น ต้นทานาคาพะนะพี่น้อง มีชื่อเอิ้นตามท้องถิ่นหลายหลายชื่อ เพิ่นมีชื่อเอิ้นตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อพี่น้อง เช่นว่า ต้นกระแจะจัน ขะแจะ ตุมจังนะครับแถว อีสานเชื่อนต้นตุมจังพี่น้อง ต้นพญายา แถวลาดบุรีแถวภาคกลางเพิ่นเอิ้นต้นพญายา ตะนาวเป็นภาษามอญ นะครับ พินิยาเป็น ภาษาพี่น้องทางเขมรนะครับ ต้นตุมจังต้นจุมจังต้นจุมจาง ต้นทานาคา พี่น้องและอีกชื่อและชื่ออื่นๆอีกหลายชื่อ นะครับ พี่น้องให้สังเกตเบิ่ง ผู้สาวทางประเทศ พม่าเพิ่น นะครับ เพิ่นเอามาทาตามแก้มตามหน้าตามนั่งเนี่ยแหละพี่น้อง นั่นคือ สมุนไพรชนิดนี้นะครับสมุนไพรทานาคาเพิ่นเอิ้น ลักษณะก็เป็น ไม้พุ่ม กึ่งไม้ยืนต้น นะครับเป็นไม้ ยืนต้นบ่ผลัดใบพี่น้องไม่ผลัดใบมีใบขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีความสูง8-15 เมตรพี่น้อง นี่ลักษณะใบของเราเด้อพี่น้องเด้อนี่ คล้ายจิ้งจก นี่ คล้ายๆกับต้นคนทาหรือต้น น้ำสีฟันต้นสีฟันพี่น้องคล้ายๆกัน น้ำคนทานะลักษณะคือกัน ลักษณะใบแต่ว่ามีความแตกต่างอยู่ที่ตรงคอของเรานี่มันจะบ่มีปองๆเท่าต้นคนทานะ เหมือนจิ้งจกเนาะพี่น้องเนาะ เป็น สมุนไพรที่หายากพี่น้องมีลำต้นเปล่าตรง แต่กิ่งก้านสาขานะครับตั้งฉากกับลำต้น ไปเบิ้งใบไปเบิ้งโคนของเราพี่น้องไปเบิ้ง ส่วนที่เป็นลำต้น นี่พี่น้อง ส่วนที่ใส่ประโยชน์ก็ส่วนนี้แหละพี่น้อง นี่ลำต้นของเราเด้อพี่น้องเด้อ ลำต้นอ่อนจะมีสีนี้ นะครับ พอจะแก่มาแน่ก็สีนี้ ส่วนที่เอาไปเฮ็ดทานาคาฝนท่าหนาท่าหยังกับส่วนนี้พี่น้อง เพิ่นใส่ฝนใส่หิน เอาน้ำเหยาะจังน้อยแล้วก็มาท่าตามแก้มสาวพม่านะ ต้นทานาคาเพิ่นเอิ้น นะครับผม มีอยู่3ต้นพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด นะครับ ลักษณะใบเนี่ยเป็นใบประกอบแบบขนนกสันเดียวพี่น้องเรียงสลับมีใบย่อย4 ถึง 13 ใบ ลักษณะใบย่อยเป็นรูปแบบคือพี่น้องเห็นนี่ เป็นรูปวงรีแกมไข่กลับ โคนและปลายแหลม นะครับสอบเข่า ส่วนขอบใบเป็นฟันเลื่อยตื้นๆ นี่พี่น้อง ลักษณะดอกออกดอกเป็นช่อแบบกระจะรวมเป็นกระจุก ตามซอกใบ ตามกิ่งก้านกิ่งเล็กๆดอก มีขนสั้นๆนุ่มๆสีขาว สีของดอกสีขาวอมเหลืองนะครับมีกลีบดอกสีกลีบ เดี๋ยวจะขึ้นหูปให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยว หาหูปดอกเล่าก่อน ผล ครับ ออกผลเป็น ผลสด ลักษณะของผลนี่เป็นรูปทรงกลม มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.5 เซนติเมตรถึง 1 เซนติเมตร นะครับ ผลอ่อนที่เป็นสีเขียวพี่น้อง พอตะแกมาแน่ก็ที่ออกสีม่วงๆจังหน่อยหนึ่ง นะครับ สรรพคุณทางยาของเราดีพี่น้อง สรรพคุณทางยานะครับผล มีรสขมหรือเฝื่อน ขมและเฝื่อนใช้เป็นยาบำรุง กำลังบำรุงร่างกายพี่น้อง ผลของต้นกระแจะนี่ นะครับเปลือกต้น ช่วย บำรุงดวงจิตให้ชุ่มชื่นให้แช่มชื่น ช่วยทำให้เจริญอาหารนะครับเปลือกต้นจัน นะครับผลสุก ผลและรากนะครับช่วยแก้อาการผอมแห้งแรงน้อยนะครับแก่นมีรสจืดและเย็น นำมาดองกับเหล้าหรือใช้ต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้กระษัยได้ นี่คือสรรพคุณทางยาของต้นทานาคาและพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่าเป็นไม้หายาก บ้านพี่น้องมีบ่ คันบ้านพี่น้องมีก็คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แก่นมีรสจืดและเย็นนะครับ นำมาดองเหล้าหรือต้มน้ำดื่มแก้กระษัยได้นะครับ แก่นใช้ดองกับเหล้ากินเป็นยาบำรุงโลหิต แก้โลหิตพิการ ใบกระแจะนะครับ มีรสขมและเฝื่อน ใช้ผสมกับสมุนไพรชนิดอื่น ต้มน้ำดื่มแก้โรคลมบ้าหมูนะครับ นี่คือสรรพคุณทางยาของเรา ก็สามารถที่เข้ากันได้กับสมุนไพรชนิดอื่นนำ เพราะว่าเราจัดว่าเป็นพญาแห่งยานะครับ เป็นพญายา ตามชื่อของเราพี่น้อง สามารถที่เข้ากับชนิดอื่นเพื่อเพิ่มสรรพคุณทางยาในการรักษาโรคนั้นๆ นะครับ สรรพคุณทางยาของเราก็เว้าไว้ในคลิปนะพี่น้องเนาะ นี่คือสมุนไพรทานาคานะครับ สมุนไพรกระแจะ และก็มีชื่ออื่นๆ อีกหลายชื่อ ครับ ประมาณนี้พี่น้องผมนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ขอบคุณสำหรับที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์นะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องที่กดซับสไครบ์หรือกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป คลิปนี้อำลาเพื่อนๆ หมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ พี่น้องผม